ตอนนี้รถดับเพลิงของไอ้ ทุ่งไอ้กุดจิกมากครับ ท่านนึงครับ อ่าเป็นบ้านของผู้ใดเนาะครับนี่
นางสุขบุตรหึง นางสุขบุตรหึง
นางสุขบุตรเหิงครับ นางสุข
บุตรหึงบุตรหึง
บุตรหึงบุตรหึงครับ
สวัสดีค่ะท่านสมาชิกที่นี่เมืองลุ่มภูตอนนี้หมวยกับเดอะแก๊งนะคะ เราอยู่กันที่บ้านทุ่งโป่งเหนือนะคะ ตอนนี้ขณะนี้กำลังเกิดเหตุไฟไหม้นะคะ ก็แต่ว่าดับไปแล้วล่ะ ก็มีเอ่ออบตจากนาหนองทุ่มนะคะ แล้วก็อบตกุดจิกมาช่วยกันทำการสงบดับไฟนะคะ ตอนนี้พื้นที่รอบๆก็เสียหายทั้งหลังเลยนะคะ เจ้าหน้าที่ก็กำลังทำการดับเพลิงค่ะ ซึ่งคาดว่าสาเหตุจะเกิดจากด้านหลังครัวนะคะ ฟังจาก เอ่อด้านข้างคนข้างบ้านนะคะ ที่เขาเห็นเหตุการณ์พอดี ก็เขาบอกว่าเนี่ยสาเหตุคาดว่าน่าจะมาจากไฟฟ้าลัดวงจรอะไรเงี้ยอยู่ข้างในตรงครัวเนี่ยแหละค่ะเขากำลังดับไฟกันอยู่เลย
มามา
แต่ว่าตอนนี้สาเหตุก็ยังไม่ได้เป็นที่สรุปแน่ชัดนะคะ เดี๋ยวเราจะรอรอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปตรวจสอบนะคะ ว่าสาเหตุเกิดจากอะไร เกิดจากไฟไฟฟ้าลัดวงจรหรือว่าแก๊สรั่วอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ ตอนนี้ไฟก็ยังมอดไม่หมดยังมีอยู่บนหลังคานิดหน่อยนะคะเขาก็กำลังดับ ทำไฟ ก็ตอนนี้นะคะมี มีรถดับเพลิงจากเทศเทศบาลอบตตำบล กุดจิกนะคะ แล้วก็มีเทศบาลตำบลนาคำไฮกุดดินจีก็มีหลายคันเลยนะคะ ร่วมกันมาช่วยกันดับเพลิงนะคะ เพราะว่าเสียหายค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปพูดคุยกับผู้ที่เห็นเหตุการณ์นะคะ อยู่บ้านข้างๆกัน ก็ตอนนี้เราอยู่กับ
เออแค่นี้เด้อตาเด้อเพิ่นกำลังมาหาอยู่จ้า เออเออ
ตอนนี้เราอยู่กับผู้ที่เห็นเหตุการณ์นะคะ ก็
จ้า
รบกวนเล่าให้ฟังหน่อยนะคะ ว่าเหตุการณ์เป็นยังไงอะไรอย่างนี้ ประมาณกี่โมง
มันจังโมงที่เพิ่นขึ้น
ได้รับแจ้งตำรวจว่าได้รับแจ้งก็น่าจะมา
ที่ก่อนหน้านั้นอยู่เพราะว่ามันตั้งโดนจังคนจังแจ้งไปนะจ้า ก็เห็นครัวขึ้นมันควันขึ้นจากด้านหลังนะจ้าบัดนี้ก็บ่รู้ว่ามันขึ้นจากสาเหตุหยังแม่ก็เลยขึ้นไปเบิ่งด้านหลังว่ามันเขาสุมขยะ ไปเบิ่งด้านหลังเลยบ่มีขยะเพราะว่ามันเลยขึ้นจากครัว บ่คันโดนไฟก็ลุกขึ้นหลังบ้าน ขึ้นหลังบ้านบัดนี้ก็เอิ้นชั่วคนสิมาเนาะก็เอาบ่ทันมันก็ขึ้นหลังใหญ่ตึบมาเลย บัดทีนี้ก็โดนเติบมันบ่ทันขึ้นหลังคาดอก บัดนี้พอคนมาหลายเติบเอาก็คู่เอาถังน้ำก็บ่ไหลบัดนี้เอาคู่เอาถัง หดซอยกันมันก็เอาบ่ฟังชั่วรถดับเพลิงสิมาจ้ะ
จ้ะตอนนั้นมีใครอยู่ไหมจ๊ะ
อยู่ในบ้านหลังนั้นบ่
จ้ะ
บ่จ้ะสงสัยสิบ่มีคนมานอนเพราะว่าเมื่อ เมื่อเช้านี่ยายย่างผ่านไปหันบ่เห็นรถ
ปกติแล้วใครอยู่อะจ๊ะ
ปกติสิแม่นหลานชายเพิ่นนอนอยู่คนเดียวคนหนุ่ม
จ้ะ
จ้ะ
อายุเยอะหรือยังจ๊ะ
อายุก็สิคัดเรียกทหารนั่นเดือนเมษานี่ล่ะจ้ะ แล้วแกก็สิมานอนนี่ยามมื้อเช้าแกก็สิไปหาเล่นนะ
ตกใจไหม
แล้วเป็นยังไงล่ะจ๊ะตกใจหรือเปล่า
ตกใจสั่นยังบ่ทันเซาอยู่
อืมกลัวมันลามมางี้เหรอ
จ้าฮ้องเอิ้นซอยแหน่ซอยยังเจ็บจนเจ็บคอแม่เจ็บคอเลยเด้อ
จ้ะ
ไฟไหม้ไฟไหม้ซั่วพระเจ้าสิมาเนาะซั่วดับเพลิงสิมาไฟมันกุมขึ้นหลังคาแล้ว บัดนี้แม่ได้พัดลมตัวเดียวนี่นี่นี่ได้พัดลมตัวเดียวนี่ย่านมันลามมาทางพี่ ได้พัดลมตัวเดียวเลยเล่นออกมาจากในเฮียน
พอย่ายเฒ่าๆนี่เนาะ
ยายเฒ่าๆก็บ่ยอมหนีมิแต่ว่าเอาน้ำโหดเอาน้ำโหด
จ้า สิไปไสแล้วเราสินั่งอยู่นี่ตัว
ชาวบ้านกำลังมากกำลังเสียนโหดน้ำกันบัดนี้พอดีรถดับเพลิงมา อีพ่ออีแม่เอ้ยซอยพัดลมพัดหนีนะจ้าก็บ่ฟังมันก็
เอิ้นบ้านคนที่แล้วว่าซั่น เอาคนเฮ็ดหยัง
ย่านบ่ย่านบ่ ยายย่านบ่
ยาน
เออ ตอนนั้นอยู่หม้องใดอะยาย ตอนนั้นอยู่หม้องใด
นั่นนั่งอยู่หั่นเห็นแตะไฟควันขึ้นปุ๊บนี่
สิหนีบ่คิดสิหนีบ่นี่ ถ้ามันลามมาบ้านเรานี่คิดสิหนีไปทางไหนบ่
จะสิไปทางไหนเหลียว เสียงของก็ เต็มเฮียนอยู่เนาะจะสิเอาอันไหน
อืม
ค่ะ ตอนนี้ก็ไฟก็สงบลงแล้วนะคะ ด้วยความร่วมมือจากหลายฝ่ายนะคะตำรวจทหารอบตกู้ภัยช่วยกันดับไฟนะคะ ก็ถือเป็นอุทาหรณ์เนาะสำหรับใครที่อาจจะไม่อยู่บ้านหรือว่าออกไปไหนอะไรอย่างนี้ก็ก่อนออกจากบ้านก็ตรวจดูไฟฟ้าให้เรียบร้อยนะคะ ว่าเราปิดหรือยังเตาแก๊สปิดหรือยังอะไรอย่างนี้เนาะจะได้ไม่เกิดเหตุอย่างนี้ค่ะ